เอ่อพันธุ์หนามดำเรามีมูซังคิง
ครับผม ครับ
เรามีเอ่อเจ้าลิ้นจี่ เรามีหลากหลายอย่างเงี้ยกับพื้นที่อื่นๆนะฮะที่เขามีหมอนทองก้านยาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หมายถึงว่าพื้นที่เราเนี่ยสามารถปลูกได้หลากหลายกว่าไหมหรือยังไง
จริงๆจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยสามารถปลูกได้ทั่วประเทศทุกสายพันธุ์
อืม
แต่ความหลากหลายในพื้นที่ก็คือว่าเราเรามีโอกาสที่เราติดกับชายแดน
อ่า
เราอยู่กับมาเลเซีย
อ่า
มาเลเซียเขามีสายพันธุ์ที่ดี
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่นำเข้าได้ง่ายกว่า
อืม
แล้วก็เรามีโอกาสได้ชิมก่อน
ครับ
ว่าเอ๊ะอร่อยไหมเอ๊ะเป็นยังไง
อืม อืม
ครับผม
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องสายพันธุ์เขาเรียกทุเรียนบ้านของบ้านเรา
ครับอืม
ค่อนข้างจะเยอะเยอะมากแต่ว่ายังไม่มีการที่จะผลักดัน
อืม
ในสายพันธุ์ที่เป็นของบ้านเราเองจริงๆนะฮะ
อืมอืม
ตอนนี้มีเบื้องต้นก็เป็นพันธุ์ยาลิ้นจี่
อืม ครับ
ยาลิ้นจี่ที่เกิดจากการกลายพันธุ์แล้วก็มีการผลักดัน
ครับ
ทางโซเชียลก็เลยทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม อืม
สำหรับตัวยาลิ้นจี่ครับผม
อืมอืมนอกจากสองพันมูซังคิงหนามดำในกลุ่มเนี่ยครับมีสายพันธุ์อื่นไหม
สายพันธุ์อื่นก็พวงมณี
อืม
หมอนทองก้านยาว
อืม
ที่เราทำกันแต่ว่าเราเราเรายังไม่ได้ขายเป็นออนไลน์
ครับ
เราส่งลงกันหมดที่เราเน้นก็คือเป็นการทำขายออนไลน์
อืม ครับ
จะเป็นสองสายพันธุ์หลัก
อืม
ก็คือมูซันคิงกับหนามดำ
ครับ
ปีนี้จำหน่ายอยู่กิโลกรัมละหกร้อยห้าสิบบาทสำหรับมูซันคิง
อืม อืม
และหนามดำกิโลกรัมละแปดร้อย
ครับ
เนื่องจากปริมาณเขาน้อยกว่ามูซันคิงแล้วก็คือแต่ละปีเนี่ยราคาจะจะอาจจะขยับขึ้นหรืออาจจะขยับลง
อืม ครับครับ
เนื่องจากเราดูเรื่องผลผลิตเป็นหลัก
อืม
ผลผลิตน้อยก็จะขยับราคาขึ้นนิดนึงแต่เราไม่ได้ขยับเกินราคาจริงก็คือว่าเราก็อิงกับมาเลเซีย
อืม อืม
มาเลเซียเขาก็น้อย
ครับ
ราคาเขาก็ขยับขึ้นเราก็ขยับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเรามาขายเป็นลักษณะของออนไลน์อย่างเงี้ยครับคือโอเคละถ้าสมมติเราตัดขายทั่วไปที่เขารับซื้อแล้วก็ตัดแล้วก็เอาไปขายแต่พอเป็นลักษณะของออนไลน์ระยะเวลาอย่างเงี้ยครับในการที่จะกว่าจะถึงเออการขนส่งอย่างเงี้ยเรามีเขาเรียกอะไรอะวิธีมันต้องพิเศษกว่ากว่าเราเอาไปขายปกติอะครับพี่
ขนส่ง
ใช่ครับใช่ครับคือคือตัวตัวมูซันคิงเองเนี่ยการจัดการค่อนข้างยาก
อืม อืม
ยากมากเนื่องจากว่า shelf life ของเขาน้อย
ครับ
คือระยะที่ตัดมาแล้วสุกเนี่ยสุกพร้อมกินเนี่ยมันสั้นมากอยู่ประมาณไม่เกินห้าวันที่จะอร่อยนะ
อืม
พอเกินห้าวันจะไม่ดีละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็จะทำยากนิดนึงแต่วิธีการของเราก็คือว่าเราส่งไกลเรากะระยะเวลาแล้วว่าไปหลายวัน
อืม
แล้วก็เอาที่มันอ่อนลงอีกนิดนึง
อืม
ที่ไหนใกล้เราก็จะเอาที่แก่มากกว่านั้น
อืม
ส่งไปให้
อืม
นะฮะแต่ปัญหาก็ก็มี
อืม
<laughs> เนื่องจากว่าคนคนคนไทยทางภาคกลางขึ้นไปเนี่ยจะทานทุเรียนที่สุกอ่าเขาเรียกว่าสุกนิ่มนิ่มมากไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
อาจจะกินแบบกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยปัญหาของเราก็อาจจะเจอบ้างเพราะว่าเราไม่สามารถดูได้ทุกลูกว่าผลผลิตข้างในเป็นยังไง
อืม
ในการส่งใช่ครับ แต่ก็ก็ก็ถือว่ามีการเคลมแต่เราก็จัดการตรงนี้ให้ให้ดีที่สุดเคลมเราก็ต้องเคลมเนื่องจากว่าทางเบตงเองเนี่ยอยู่ไกลที่สุดในประเทศเนาะ
อืม อืม อืม
ลูกค้าเชียงรายสั่งเนี่ย
อ๋อ
เราก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็สู้แต่ก็ก็ก็ผ่านมาได้
อืม อืม ครับ
ทุกปีอะฮะ
อืมๆ
ครับผม
พอเป็นลักษณะของการรวมกลุ่ม อย่างเงี้ยครับ เรา มันเป็นผลดี มันเกิดผลดียังไงต่อเกษตรกรบ้าง
ผลดีกับเกษตรกรก็คือคนในกลุ่มได้ราคาสูงขึ้นแน่นอน
อืม อา
นะฮะการจัดการที่มีคุณภาพ
อืม
นะฮะก็คือว่าเราไม่ต้องไปกลัวหรือพะวงเรื่องเอ๊ะลูกนี้จะเสียหรือเปล่า
อืม อืม
เป็นหนอนไหมหรืออะไรยังไงอ่าฮะคือเราเหมือนกับว่าเราเข้าคอร์สแล้วบอกเฮ้ยช่วงนี้เราใช้อะไรกัน
อืม อืม อืม
เราก็จะใช้พร้อมๆกัน
อืม
เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสิ่งที่เป็นไปได้เลยเนี่ยในการการการจัดการเรื่องแมลงในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นไปได้คือการรวมกลุ่มเลย
ครับ อืม
ใช้สารเคมีพร้อมกัน
อืม
เพื่อเพื่อกำจัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามี แพลน ที่แบบว่าเหมือนกับเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ อย่างเงี้ยครับ เหมือนเกษตรกรมีความต้องการอยากจะมาเที่ยวมาชม มาเรียนรู้ว่า เออ เขาทำอย่างงี้ ๆ อะไรอย่างเงี้ย มี มี แพลน ตรงนี้ไหมครับ?
เอ่อจริงๆแล้วทางสวนศักดิ์ศรีเนี่ยก็เปิดให้อยู่แล้ว
อืม อืม
ให้ให้ทุกคนเข้ามาสามารถมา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 คุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันเท่าที่เท่าที่เรารู้และประสบการณ์ของเรา
อืมๆ อืม อืม อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่อยู่อยู่ที่ที่อื่นเนี่ยหรือจังหวัดอื่นเราเราอาจจะเขาเรียกว่าข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยอาจจะใช้ได้จริงหรือไม่จริงทางนู้นเราไม่รู้
อืม อืม
ครับผมแต่ถ้าทางใต้เองทางเบตงเองเนี่ยทางสวนศักดิ์ศรียินดีครับ
อืม
ให้คำปรึกษาทุกอย่างครับผม
อีกนิดหนึ่งครับพี่ มา เหมือนช่วงเนี้ยมันโควิดแหละ
ครับ
เราต้องปรับเยอะอะ มันกระทบยังไงกับพี่บ้าง
ครับ
แล้วพี่แก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง?
อ่าถ้าเป็นตัวมูซันคิงนะผมผมใช้ตัวมูซันคิงเป็นหลักแล้วกัน
ครับ ครับ
มูซันคิงเนี่ยผลผลิตเขาสุกก่อน
อืม
เขาแก่แล้วก็สามารถจะทำหรือส่งตลาดได้ก่อน
ครับ ครับ
ปัญหาที่เจอก็คือยังน้อย
อืม
ถ้าจังหวะอย่างเช่นช่วงนี้ณเวลานี้
อืม
ผลผลิตของอ่าหมอนทองหรือพวงมณีเนี่ยค่อนข้างเยอะที่จะออกมา
อืม
ไม่ใช่เยอะแค่เบตงมันเยอะทั้งโซนภาคใต้
อืม
ปัญหาก็คือเรื่องโลจิสติกส์ครับ
อืม
โลจิสติกวันนี้ไม่สามารถที่จะทำได้แต่มูซันคิงเขาหมดแล้ว
อืม
ก่อนที่จะมีปัญหาก็เลยไม่เจอผลกระทบตรงนี้
อืม อืม
ใช่ครับ
โอเค อืม
ครับ
ครับ อ้อ ฝากนิดหนึ่งช่องทางของพี่เหมือน อ่า คนที่ดูเขาแบบสนใจอยากจะสั่งออร์เดอร์ทุเรียนของพี่เข้ามา อย่างเงี้ยครับ บอกแนะนำช่อง
ช่องทางจำหน่ายพันธุ์เนาะโอเคอ่าช่องทางในการติดต่อสวนศักดิ์ศรีนะครับอย่างแรกเลยพิมพ์ใน Google ได้เลยครับสวนศักดิ์ศรี
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอ่าอยากอยากใกล้ชิดกับเราก็คือว่าเป็นทาง Facebook
อืม
Facebook ทางช่องทางจำหน่ายพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงสวนศักดิ์ศรี
อืม อืม
ครับผม
อ๋อนิดนึงทราบว่ามีการแปรรูปด้วย
อ่าใช่ครับคือจริงๆทางสวนเนี่ย มีการมีการแปรรูปทุเรียนแต่ว่า อ่ายังไม่ได้เกิดการจำหน่าย
อืม
เนื่องจากว่าทางสวนเก็บไว้ให้คนที่แบบไม่มีโอกาสที่จะได้ชิม มีโอกาสได้สัมผัสก่อน
อืม
ก่อนที่จะจะปลูก
อืม
ครับผม
แปรรูปในนะในที่นี้หมายถึงอะไรพี่เอามามาทำยังไง
หมายถึงการแกะเนื้อ
อ่า
แล้วก็เอามาฟรีซแข็งไว้
อ่า
แช่ในลบยี่สิบเอ็ดองศา
กิน
ใช่ครับก็ลักษณะการกินจะเหมือนไอติมครับผม
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูลูกกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง
นะครับ